ทุกคนสวัสดีครับเราอยู่ที่พรนฤมิตนะฮะจังหวัด พนครพนมนะฮะเราพามาดูมะม่วงสุกคาต้นแล้วก็โรงแรมแห่งนี้ก็ไม่ไกลจากนะครับวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารเดินอีกนิดเดียวไม่กี่ร้อยเมตรจริงๆนะอันนี้ไม่ได้ย้ำว่าแบบมาให้ชวนไปแม่น้ำโขงว่าใกล้แต่ใกล้จริงๆเดินไปเนี่ยฮะเลี้ยวขวาออกไปเดินลงแม่น้ำโขงที่นี่เขาแบบดินทรายนะฮะแม่น้ำโขงจะเป็นแบบดินทรายว้ายตายแล้วนี่ฮะลูกนี้ที่เรามองอยู่ทุกคน เอออย่าลืมนะฮะดูสิมดแดงเต็มเลยมดแดงมีความสุขมากมะม่วงนี้มะม่วงแก้วใช่ไหมมีคนบอกว่าเปรี้ยวมากแต่นี่สุกแบบนี้มันจะเปรี้ยวไหม นี่ฮะว้ายร่วงจริงๆด้วยไปเด็ดไปโดนมันว้ายมดแดงมดแดงทุกคนฉันไปจับมันแล้วหลุดออกมาเลยอ่ะทุกคนจ๋า ว้ายมดแดงก็จะกัดอย่ากัดสิลูกอ่ะคืนต้นไปเดี๋ยวเธอต้องไปตายตาม อันต้องทิ้งเอาไว้นี่ให้มดแดงมันออกจากตรงนี้เดี๋ยวติดไปที่ ข้างนอกแล้วมดแดงมันก็จะ อยู่ไม่ได้ นี่ฮะมันมีความสุขมากรังเห็นไหมรังมดแดงคนไม่มารังแกมันฮะทุกคนจ๋า อันนี้สุกหรือยัง มีความสุขนะพวกเธอ ลูกนี้ น่าจะร่วงเนี่ยห้องพักแบบส่วนตัวมากสวยเนาะบรรยากาศเหมือนแบบอยู่เมืองนอกแบบคล้ายๆกับไม่ใช่เมืองหลวงอะฮะแต่เป็นเมืองที่แบบมีเสน่ห์นะฮะ ใช่ไหมทุกคนไปหมด มาดูนี่กันมะม่วงนี้เขาเรียกว่าเป็นมะม่วงมันไหม ลูกมันจะแบบโดนแสงแบบจะสีม่วงๆทุกคน นะฮะเดี๋ยวพาไปดูจริงๆอยากจะพาไปชมแม่น้ำโขงไงแต่แบตมันเจ้าปัญหาชาร์จเท่าไหร่ก็ไม่เข้าเหลือแค่แบบแป๊บเดียวก็หมดแป๊บเดียวก็หมดกลัวจะไปไม่ถึงโขงฮะทุกคน นี่ฮะ นี่ฮะ มะม่วงเลิศมากสวยงาม นะฮะ พามาดูบรรยากาศโรงแรมข้างนอกกันก่อนพระอาทิตย์ตกดินทุกคนจ้าที่นี่เนี่ยจุดแข็งก็คือสะดวกสบายจะไปมุกดาหารจะไปนครพนมในตัวเมืองก็บขสอยู่ตรงเส้นนี้ฮะนี่คือเส้นบายพาสเมื่อก่อนไม่รู้นะเขาบอกบขสอยู่บายพาสฉันก็แบบตรงไหนว่าบายพาสมีความรู้สึกคำว่าบายพาสมันจะต้องไกลปรากฏว่าที่อำเภอธาตุพนมแห่งนี้ทุกคนบายพาสอยู่หน้าโรงแรมเลยแล้วก็ถนนเส้นที่เนี่ยหาที่รถบรรทุกวิ่งเห็นไหมฮะนี่ฮะ วิ่งไปทางซ้ายเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยฮะวิ่งไปทางซ้ายเนี่ยไปมุกดาหารเป็นถนนสายหลักเลยแล้วก็เลี้ยวขวาไปในเมืองไปวัดพระธาตุพนมแล้วก็จากวัดพระธาตุพนมทุกคนรู้ไหม ไม่น่าเชื่อเดินอีกนิดเดียวถึงแม่น้ำโขง ค่ะทุกคนนี่ค่ะ เช็คอินได้ตลอดเลยทุกคนจ๋านี่ค่ะ มีคนมาเช็คองเช็คอิน นะฮะ นี่ค่ะ โอ้ยมดแดงเถอะก็นี่พรนฤมิต ธาตุพนมรีสอร์ททุกคนอยากให้ทุกคนมาเพราะเรารู้สึกเหมือนแบบมีรีสอร์ทส่วนตัวโรงแรมส่วนตัวจริงๆเนี่ยซ้ายมือไปมุกดาหารตรงไปเนี่ยบายพาสเห็นไหมเรามาอยู่ตั้งสองวันแล้วยังไม่รู้มารู้วันที่สามว่าตรงนี้บายพาสไปบขสประมาณห้าร้อยเมตรทุกคนนี่ฮะเดินตรงไปลงแม่น้ำโขงได้เลยนะตรงไปห้ามเลี้ยวนะถ้าเลี้ยวซ้ายจะเจอวัดพระธาตุพนมฮะ วัดพระธาตุพนมพระอารามหลวงชั้นเอกทุกคน นี่ฮะ คือทุกวันที่มาอยู่ที่เนี่ยเรามักจะเดินไปทางนี้ตลอดเลยถูกไหมฮะไปวัดพระธาตุพนมไปแม่น้ำโขงไปเฝอประตูโขงแต่หารู้ไหมว่าตรงเนี้ยที่เราตื่นทุกเช้าเห็นมันไปไหนวะนะฮะปรากฏว่าบขสอยู่ตรงนั้นนี่พระอาทิตย์ตกดินด้านหน้านะฮะนะครับเลิศมากเลยบรรยากาศดีมากทุกคนนะฮะใครจะไปมุกดาหารก็ห้าสิบกิโลห้าสิบกิโลฮะบรรยากาศดีมากชอบมากทุกคนนะฮะเซลล์เซลล์เขาจะชอบพักด้านในทุกคนห้องส่วนตัวเพราะว่าความเป็นส่วนตัวนี้สำคัญนะเผื่อเขาจะพาเพื่อนมาก็ปล่อยเขาถูกป่ะก็เป็นเจ้าของห้องเขาจะนอนสองคนไม่เกินแต่เขาก็มาคุยกันแล้วจะได้ไม่ต้องมานั่งจับผิดเขาเขาจะชอบความเป็นส่วนส่วนตัวนี่ฮะสวยงามมากบรรยากาศดีมากทุกคนขอบอกว่าจุดแข็งอุ้ยมีชมพู่ด้วยนะมีโรสแอปเปิลด้วยต้นชมพู่กำลังออกลูกนี่ฮะมีความเป็นกันเองมากส่วนตัวมากนะฮะมาที่นี่ก็ถามหาพี่ๆเขาที่เป็นทีมงานเจ้าของได้เลยฮะนะฮะถามเจ้าของได้เลยจะอยู่ประจำอยู่แล้วเนี่ยมะม่วงนะนี่คือเมืองเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะมันแก้วใช่ไหมมันแก้วหวานฉ่ำมันแก้วรสหวานเพราะว่าที่นี่จะหวานกว่าที่อื่นไงทุกคนคือปลูกริมแม่น้ำโขงเขาบอกดินแม่น้ำโขงปลูกอะไรแล้วหวานฉ่ำฉะนั้นใครกินมันแก้วแล้วไม่ติดใจไปกินที่อื่นแล้วเนี่ยอาจจะบอกไม่อร่อยไม่คิดจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะแบบว่าต้องมากินมันแก้วที่อำเภอธาตุพนมเท่านั้นนะฮะอ่าของจังหวัดนครพนมแต่ถ้าเกิดใครไปอำเภอเมืองเนี่ยค่ะสวยมากใครไปอำเภอเมืองแล้วเนี่ยห้าสิบกว่ากิโลที่นั่นก็จะมีแม่น้ำโขงเจ็ดเศียรพญานาคลานพญานาคทุกคนดูสิสวยงามมากลูกละเป็นกิโลเลยนะอู้ดูมะม่วงสินี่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 เห็นไหมมันสวยจนไม่มีใครอยากจะเก็บมันฮะเพราะว่าอะไรเพราะมันลูกใหญ่สวยงามให้มันสุกคาต้นดูเล่นไปอย่างเงี้ยฮะนี่ค่ะทุกคนนี่มะนาวแม่น้ำโขงอำเภอธาตุพนมอู้นุ่มนุ่มลูกนุ่มเชียขนาดตรงนี้แบบไม่ได้ริมแม่น้ำโขงซะทีเดียวลูกนุ่มน้ำเยอะนะฮะไปทุกคนเข้าห้องกันชาร์จแบตต่อนะฮะอย่าลืมมาเที่ยวเมืองไทยของฉันนะฮะนี่โรงแรมพรนฤมิตรฮะทุกคนเดี๋ยวเมมจะเต็มนี่ตะไคร้ฮะทุกคน ขึ้นทางนี้ได้ด้วยนะ ตะไคร้ทุกคน lemongrass ใบกะเพราตรงนี้ชอบจังเลยมุมนี้ ตะไคร้ นึกถึงตอนอยู่เมืองนอกอะฮะทุกคนตะไคร้เนี่ยฝรั่งเขาจะไม่รู้จักนะเขานึกว่าเป็น weed ก็คือเขานึกว่าเป็นวัชพืชเราไปบ้านเขาเราไปแกงเอ่อต้มยำให้เขาอะฮะเราก็ไปเจอตะไคร้โดยบังเอิญก็ไปดึงมาฮะอยู่หลังบ้านเลยนะฮะเปิดประตูออกไปไม่กี่ก้าว เจอ lemongrass ตะไคร้เอามาใส่แกงส้มปรากฏว่าไงรู้ไหมเขาตกใจเอ้าตกลงเป็น lemongrass เหรอเขานึกว่าเป็นตะไคร้เอ่อเป็นวัชพืช weed ค่ะทุกคนอันนี้เจอกับประสบการณ์จริงเลยทุกคนไปเดี๋ยวเราพามาดูกันด้าน ด้านหน้าด้านในที่เช็คอิน จริงๆถ้าเกิดใครจะแบบนอนดึกก็ไปตลาดโต้รุ่งก็ไม่ไกลจากที่นี่ประมาณกิโลกว่าๆริมแม่น้ำโขงเลยตลาดโต้รุ่งตลาด midnight ตลาดกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยฮะจะอยู่ใกล้กันทุกคนจ้ะนี่ฮะเช็คอินอุ้ยหมาน่ารักจังเลยเธอ หมาน่ารักมากเลย นี่ย้ำอีกทีหนึ่งใครที่มาเมืองธาตุพนมก็จะมี วัดพระธาตุที่มี ครบเจ็ดวันเกิดเลยนะฮะนี่เห็นไหมฮะ ทุกคนใครเกิดวันอังคารไปวัดไหน วันจันทร์ไปวัดเรนู นครพระธาตุพระธาตุเรนูนครพระธาตุพนมก็คนเกิดวันอาทิตย์อย่างเงี้ยฮะพระธาตุท่าอุเทน เกิดวันอังคารอย่างเงี้ยฮะเห็นไหมมีครบเลยทุกคนตามนี้เลย พระธาตุมหาชัยเกิดวันพระเอ่อ วันพุธกลางวันอย่างเงี้ยฮะทุกคนดูปฏิทินนี้ได้เลย เห็นไหมฮะ อันนี้จะเป็นถ้ำนาคี นะฮะ อันนี้นี่สวยไหม ธาตุพนม นี่สะพานข้ามนี่นี่อยู่ในเมืองนะฮะ ไปจากที่นี่ประมาณห้าสิบกว่ากิโลฮะ สะพานไทยมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามทุกคน นะครับ สวยมากนครพนม นี่ที่อำเภอเมืองนะฮะลานพญานาค นะครับพญานาคศรีสัตนาคราชทุกคนสวยมากเจ็ดเสียนนี่ฮะแม่น้ำโขงที่นั่นจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ นี่ อันนี้เขาจะ งานบวงสรวงนะฮะประจำปีของเขาตรงลานพญานาคเลย นะครับนี่น้ำตกตาดโพฮะ อุทยานแห่งชาติภูลังกา เคยไปไหมฮะทุกคน นะฮะ นี่ฮะ บรรยากาศกันเองมากตอนเช้าๆก็มีอาหารเช้ากาแฟกาแฟ นี่ฮะเขา ทางนี้ไปนครพนม หมาน่ารักมากทุกคน น่ารักจริงๆ